สวัสดีครับ พบกับลุงเสกแล้วนะครับ คลิปนี้ลุงเสกจะพามาตั้งค่ากล้องวงจรนะครับ ให้ดูผ่านมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเรานะครับสำหรับคอมพิวเตอร์กับโน้ตบุ๊กอาจจะแตกต่างจากคนอื่นไปเนาะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนมือถือเนี่ยก็ทำคล้ายๆกันเลยนะครับทำยังไงนะครับ เฉพาะยี่ห้อนี้นะครับ ที่ลุงเสกขึ้นบนหน้าจอนะไอ้เครื่องรับสัญญาณตัวนี้นะครับ หรือว่า คนละยี่ห้อแต่ไส้ในเหมือนกันนะครับ หรือว่าเมนูข้างในเหมือนกันก็ลองทำดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรามาที่หน้ากล้องวงจรของเรานะครับขวามือจะเป็นหน้ากล้องวงจรเนาะที่ต่อสายVGA เข้ากับตัวรับสัญญาณ กล้องวงจร หรือว่า receiver หรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ เราก็คลิกขวานะครับ คลิกขวานะครับ เมนูของใครที่เป็นลักษณะนี้นะครับ เหมือนผมนะครับ เรามาบรรทัดที่2นะครับเพื่อที่จะไปเอา QR code โหลดแอปเขามานะครับ คู่มือนะครับเราจะเห็นตรงนี้เราก็กดต่อไปนะครับ ของใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ให้มาเลือกเป็นเมนูภาษาไทยตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ภาษานี่นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดคำว่าต่อไปนะครับ ให้เราตั้งวันที่เวลาอะไรให้เรียบร้อยเนาะนะครับ ต่อไปลุงเสกอาจจะไม่ได้บอกหมดนะครับ กดต่อไปนะครับ เราจะเห็นคำว่าลองเครือข่ายก่อนกระโดดยกเลิก ให้เรามาเลือกคำว่ากระโดด พอกดไปปุ๊บ เราจะเห็น QR code iPhone Android นะครับ ก็เราหยิบมือถือAndroid หรือ iPhone ที่เราใช้นะครับ ก็สแกนเอานะครับ สแกนเสร็จแล้วให้เรากดยกเลิกตรงนี้นะครับ เราก็กลับมาหน้าจอ กล้องวงจรที่บนหน้าจอคอมหรือว่าไอ้ที่เราเสียบสาย VGA ทิ้งไว้นะครับ ส่วนซ้ายมือจะเป็นหน้าจอมือถือนะครับ ส่วนขวามือจะเป็นหน้าจอกล้องวงจรนะครับ ทีนี้ ที่มือถือเราโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำยังไงนะครับทีนี้ พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรามาที่คำว่าลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน พอเราลงปุ๊บให้เราใส่อีเมลนะครับ ใส่อีเมลเนี่ยเข้าไปที่การลงทะเบียนก็ให้เรากรอกอีเมลนะครับ หรือว่าเราสร้างอีเมลขึ้นมาเองนะครับ เราก็รับข้อมูลเนี่ยเขาจะส่งรหัส 4 ตัวมาให้เรา ถ้าไม่ปรากฏบนหน้าจอให้เราเข้าไปที่อีเมลนะครับ ที่เรากรอกไว้นะครับเราก็กดถัดไป พอเรากดถัดไปแล้วนะครับ ให้เราใส่ชื่อนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกทีนึง เนาะก็จะเห็นชื่ออย่างนี้แล้วก็รหัสผ่านนะครับ นี่ที่ผมทำไว้นะครับ แต่ว่าผมจะขอ เราก็กดตกลงนะครับ พอกดตกลงแล้วเขาก็จะเข้ามาหน้านี้ก็ให้เรา ใส่ชื่อแล้วก็รหัสผ่านที่เราสมัครเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดระบบ โค้ดนะครับ พอกดเสร็จแล้วเขาก็จะเด้งไปสู่หน้านี้เลยนะครับโจ๊ะนี่นะครับนี่เขาจะเด้งมาอย่างนี้ นะครับ แต่ของใครที่เข้าไปแล้วปุ๊บเขาบอกว่าให้เรากรอกใส่รหัสเราไม่ต้องไปใส่นะครับ ให้เรากดตกลงนะครับ เขาก็จะเข้าหน้านี้เลยจึ๊บนะครับ เราก็จะดูกล้องได้เลยนะครับนี่เห็นไหมดูได้เพราะว่าของลุงเสกมีอยู่2กล้องเนาะให้ดูขวามือจะเป็นกล้องของ วงจรที่ต่อเข้ากับหน้าจอ คอมพิวเตอร์หรือทีวีส่วนซ้ายมือจะเป็นหน้าจอมือถือนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเราก็แยกสัดส่วนนะของใครมี9ตัว10ตัว16ตัวอะไรก็ว่ากันไปเนาะนี่นะครับนี่นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยลุงเสกไม่สามารถบอกได้หมดเนาะเพราะว่าลุงเสกจะบอกแค่เฉพาะว่าให้ดูผ่านมือถือแล้วก็ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ประมาณนี้นี่นะครับขอเป็นอย่างนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูผ่านระบบคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเรานะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆดาวน์โหลดแอป หรือว่า ทำการเอาแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าไฟล์ APK เนาะ ก็คล้ายๆกับมือถือที่ลุงเสกขึ้นแอปตัวนี้ให้ดูกันแล้วกันเนาะ นี่นะครับเป็นไฟล์ APK หรือว่าเราดาวน์โหลดโปรแกรมจำลอง Android เหมือนของลุงเสกกันแล้วกันเนาะทีนี้ลุงเสกก็คลิกเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรมจำลอง Android บน PC นะครับเห็นไหม พอเราเข้ามาเราก็ ให้เราใส่ชื่อแล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราสมัครกับมือถือนะครับ มันก็จะดูได้ทุกที่ทุกเวลาทั้งมือถือทั้งโน้ตบุ๊กทั้งคอมนะครับ แม้แต่อยู่บ้านเราก็สามารถดูได้นะครับนะครับ ดูเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหมครับเราก็แยกเป็น4ส่วนนะครับ อันนี้จะเป็นของหน้าจอคอมพิวเตอร์เนาะหรือว่าโน้ตบุ๊กแต่ว่าลุงเสกขอแยกออกมา อย่างนี้ให้ดูกันแล้วกันเนาะเขาเรียกว่าโปรแกรมจำลอง Android บน PC เนาะมันก็สามารถที่จะทำอย่างนี้ให้ใหญ่ได้เนาะประมาณนี้นะครับ เนาะก็ลองเอาไปเล่นดูศึกษาดูนะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบการดูผ่าน PC โน้ตบุ๊กก็ไม่เป็นไรเราดูผ่านมือถือก็ได้เนาะนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ลุงเสกขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ